วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมครับไปดูกันที่จังหวัดอุทัยธานี ถึงแม้ว่าประเทศไทยตอนนี้นะครับจะพ้นกับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับในระลอกแรก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการ์ดของเราก็อย่าตกนะครับ เรามีมาตรการการป้องกัน ซึ่งจะต้องมีความเข้มแข็งและก็เข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดซ้ำดังเช่นที่จังหวัดอุทัยธานีเองนะครับที่มีตัวอย่างการ์ดไม่ตก พกหน้ากากอนามัยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามได้จากรายงานครับ
แม้ว่าขณะนี้ประเทศไทยจะผ่านพ้นการระบาดในระลอกแรกไปแล้ว เนื่องจากไม่พบการติดเชื้อในประเทศอย่างต่อเนื่อง และจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อย ของโลก เป็นผลมาจากความร่วมมือร่วมใจของประชาชน ที่ช่วยกันป้องกันตัวเองจากโรคโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทั่วโลกยังพบการระบาดเป็นวงกว้างอยู่ โดยประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสะสมสูงสุดได้แก่สหรัฐอเมริกา ตามด้วยบราซิลและอินเดีย อีกหลายประเทศกลับมาพบผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนอีกครั้ง อาทิญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่มีความเสี่ยง เข้าไปอยู่ในพื้นที่แออัด เช่นสถานบันเทิง ตลาดค้าส่ง หากจะมองตัวอย่างอย่างเช่นจังหวัดอุทัยธานีก็จะเห็นถึงความเคร่งครัดของมาตรการการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่เปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าสู่วิถี New Normal ได้เป็นอย่างดีตั้งแต่มีการป้องกันตนเอง ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยในรูปแบบต่างๆ ในที่สาธารณะ อย่างเช่นตลาดสด ห้างสรรพสินค้า ศูนย์จำหน่ายอาหาร ทางด้านร้านค้าต่างๆ ก็มีการปรับตัวเช่นเดียวกัน มีการตั้งจุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือ ในห้างสะดวกซื้อ ก็มีการสแกนการเข้าด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงชื่อเข้าและออก เพื่อควบคุมจำนวนคนอย่างเคร่งครัด อีกด้านหนึ่งก็คือสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ทั้งโรงเรียนของรัฐบาลและโรงเรียนเอกชน ได้ปฏิบัติและคุมเข้มการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้เป็นตามมาตรฐานเดียวกัน อย่างเช่นโรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติ โรงเรียนชั้นอนุบาลชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นโรงเรียนประจำอำเภอและมีเด็กนักเรียนมากที่สุดถึง สองพันสี่ร้อย คน โดยในช่วงเช้าก่อนนักเรียนเข้าโรงเรียน โรงเรียนได้จัดครูเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครยุวกาชาดน้อย มาคอยอำนวยความสะดวกและจัดระเบียบเว้นระยะห่าง ซึ่งนักเรียนและผู้ปกครองที่มาส่งบุตรหลานต้องสวมหน้ากากอนามัย ส่วนผู้ปกครองต้องสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ หรือเซ็นในชื่อสมุด ทั้งก่อนและเข้าออกจากโรงเรียน และจะต้องผ่านด่านการล้างมือด้วยเจล และผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกคนก่อนเข้าภายในโรงเรียน ส่วนเด็กที่มีจำนวนมากถึงกว่า สองพันสี่ร้อย คนนั้น ทางโรงเรียนได้จัดห้องเรียนรวมทั้งหมดจำนวน หกสิบห้า ห้องเรียนด้วยกัน และให้เด็กนักเรียนมาโรงเรียนสลับกันตามเลขที่ ห้องละไม่เกิน ยี่สิบห้า คน เพื่อเป็นการเว้นระยะห่าง และเป็นไปตามมาตรการเดียวกันของกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ให้มีการระบาดต่อไป และจะมีการคุมเข้มอย่างต่อเนื่อง ก็จะสามารถจับมือกันฝ่าฟันปัญหานี้ไปด้วยดี จึงขอให้คนไทยนำเหตุการณ์จากต่างประเทศมาเป็นบทเรียนไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยโดยยังต้องเข้มมาตรการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อไปและทำให้เป็นนิสัยทั้งการสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกจากบ้านไม่นำตัวเองไปสัมผัสกับความเสี่ยงต่างๆเลี่ยงการไปอยู่ในสถานที่แออัดคนรวมกันจำนวนมากเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆที่สำคัญคือเมื่อป่วยต้องอยู่บ้านพักรักษาตัวไม่ไปในสถานที่ต่างๆป้องกันการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่นและเคร่งครัดการลงทะเบียนเข้าออกสถานที่ใช้บริการในแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันไทยชนะ และเมื่อหากพบผู้ติดเชื้อจะใช้เป็นข้อมูลในการติดตามผู้สัมผัสนำเข้าสู่ระบบการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคต่อไป ขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมความพร้อมทั้งเครื่องมือและอุปกรณ์บุคลากรทางการแพทย์เพื่อเตรียมรับมือหากเกิดการระบาดระลอกที่สองในประเทศซึ่งหากถ้าคนไทยร่วมใจกันยังคงมาตรการป้องกันที่เข้มแข็งก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแน่นอน สมเกียรติเจริญสะอาดถ่ายภาพมินศาตราคมสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกรายงาน